สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura ไม่ต้องตกใจไปนะคะ นี่คือการสาธิตวิธีทำให้ตำรวจหายโกรธโดยไม่ต้องใช้ยาในเกม เมื่อกี้พี่เหมียวแคทบัตเลอร์ไปก่อเรื่องมา ดังนั้นพี่เหมียวเนี่ยต้องขึ้นไปอยู่บนห้องลับให้มิดชิดซะก่อน วิธีการนี้เนี่ยมาจากช่องต่างชาติค่ะ ซึ่งพี่ก็จำไม่ได้นะว่าเห็นมาจากช่องไหน แน่นอนว่าตำรวจเนี่ยหัวร้อนเป็นอย่างมากค่ะ เข้ามาเพื่อจัดการพี่เหมียวแคทบัตเลอร์ และสิ่งที่เราจะช่วยพี่เหมียวได้เนี่ยก็คือคุยให้ตำรวจตามมาค่ะ จากนั้นเนี่ยก็กด bye bye ถึงแม้เขาจะไม่กลับไปโรงพักเนี่ยแต่เราก็จะเห็นว่าเขาหยุดโจมตีแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทางฝ่ายพี่เหมียวคนที่โกรธเขาอยู่เนี่ยตอนแรกมีสองหายไปหนึ่งคนหรือเปล่า หายไปจริงด้วย แต่ให้ตายสิคะทางตำรวจหญิงเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเพราะเลือดเขาลดไปก็เลยหัวร้อนกว่าทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้เขาตามมาได้ งั้นเอาแบบนี้วิธีการเดียวที่จะทำให้เขาลาออกจากการเป็นตำรวจก็คือการเปลี่ยนชุดเขา โอเค เลิกหัวร้อนสักทีมาดูทางพี่แคทบัตเลอร์ mission clear ค่ะ เป็นเลขศูนย์หายไปแล้ว อยากช่วยพี่แตงกวาดันคลิป กดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ช่องเรามีการ์ตูนมากมายเลย ถ้าไม่อยากพลาด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ